อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สลดใจนะครับ เพราะว่าคนก่อเหตุอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้นเอาค้อนไปทุบหัว
อืม
อืม
เด็กอายุ 12 ปี
ค่ะ
จนเขาตาย หลังจากนั้นไปคว้าปืน
อืม
บิดมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอยู่ตรงริมชายหาดชะอำครับ แล้วก็เอาปืนจี้มาที่คางของตัวเอง จนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็บุกจับครับ
ออกไปออกไป ลงออกไป นั่งลงนั่งลง อย่า เฮ้ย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 
นี่นะครับ ความน่ากลัวก็คือในมือเขามีปืน
อืม
ซึ่งไม่รู้หรอกว่าปืนจริงหรือว่าปืนปลอมนะฮะ
ครับ
พอเขาเดินอยู่ตรงริมหาดเสร็จปุ๊บข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งไปเจอนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยววิ่งหนีเลยนะครับ ทุกคนก็ตกใจกลัว เพราะเด็กคนนี้เพิ่งจะเอาค้อนไปทุบหัวเด็กอายุ 12 ปีตาย
อืม
แล้วเอาปืนมาขู่คนอื่นอีก จนสุดท้ายบอกให้หยุดก็ไม่ยอมหยุด บอกให้วางก็ไม่ยอมวาง ตำรวจตาดีมากครับพี่ออฟพี่ลิ
ครับ
ค่ะ
ตำรวจบอกเฮ้ยดูไกลๆแล้วปืนปลอมชัดๆตัดสินใจบุกเข้าไปชาร์จตัวเลยฮะ
อืม ส่งมาแล้ว
เนี่ยครับนี่ปืนของกลางซึ่งเป็นของปลอมนะครับในที่สุดก็จับได้แล้วก็นำตัวไปพูดคุยกันต่อที่สภ.เมืองชะอำนะครับ
อืม ครับ
คือในเบื้องต้นเนี่ยอยู่ในอาการเหม่อลอยเลยพูดจาวกไปวนมา
อืม
พ่อแล้วก็พี่ชายตามมาที่โรงพักแล้วก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวเอาไว้บอกว่า เด็กคนนี้เขาจบแค่ป.5 เขาเรียนซ้ำชั้นต้องไปเรียนกับเด็กรุ่นน้อง
ครับ
จนถูกเพื่อนๆรุ่นน้องเนี่ยบูลลี่
อ๋อ
แล้วก็ถูกรังแกด้วยจนเขาเรียนไม่จบ พ่อเนี่ยมีอาชีพเป็นรปภ.เลิกกับคุณแม่
ครับ
ก็เลยต้องปล่อยให้ลูกชายคนนี้อยู่บ้านคนเดียวตามลำพังตั้งแต่8 ขวบนะครับเพราะว่าพ่อต้องออกไปทำงาน
อืม
เด็กก็เลยไม่เรียนละ
อืม
พฤติกรรมก็คือติดเกมออนไลน์แล้วสิ่งที่คุณพ่อและพี่ชายตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็คือเกมที่เขาชอบเล่นเนี่ย
อืม
มักจะเป็นเกมที่มีความรุนแรง
ครับ
ก็คาดว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกันไหม
อืม
ไปจำในเกมแล้วก็ออกมาใช้ในชีวิต
อืม
อืม
จริง
ครับ
นี่
อันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อเขาคาดการณ์เขาสันนิษฐานทีนี้ช่วงสายที่ผ่านมาครับตำรวจสภ.ชะอำก็ยังคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้และอยู่ระหว่างประสานส่งมอบตัวไปยังศาลเยาวชนจังหวัดเพชรบุรีเพื่อให้ศาลพิจารณาประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนักจิตวิทยามาร่วมสอบสวน
ครับ
ทีนี้ตำรวจบอกแบบนี้ฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรายละเอียดเป็นอย่างนี้ ก่อนเกิดเหตุเช้าเมื่อวาน เด็กคนนี้ที่อายุ 15 เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งพ่อที่ทำงานก่อนนะเพราะว่าพ่อเป็นรปภ.โรงแรมใช่ไหม
ครับ
หลังจากนั้นไปนั่งเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนรุ่นน้อง2คน2คนนี้ไม่มีผู้ตายอายุ 12 นะ ผู้ตายยังอยู่ในห้องตามปกติ ต่อมาครับจู่ๆก็ลงมือก่อเหตุคือจับเพื่อนรุ่นน้อง2คนที่นั่งเล่นเกมด้วยกัน
อืม
กับผู้ตายอายุ 12 เนี่ย มามัดรวมกัน
อืม
มัดมือมัดเท้าไว้ในห้อง
ครับ
แล้วก็เอาค้อนเนี่ยทุบหัวเด็กอายุ 12 ไป1ครั้ง
อืม
ตอนนั้นยังไม่ตาย
อืม
เด็กก็ร้องขอความช่วยเหลือปรากฏอีก2คนที่เล่นเกมด้วยกันที่ถูกมัดเนี่ยเห็นท่าไม่ดีแล้วเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ดิ้นหลุดออกมาได้วิ่งลงมาข้างล่างมาร้องขอความช่วยเหลือ คนก่อเหตุอายุ 15 วิ่งตามลงมาเหมือนกันแต่ไม่ทันทำยังไงล่ะฮะ
อืม
หันกลับขึ้นไปบนห้อง
อืม
ค่ะ
เอาค้อนเนี่ยไปทุบหัวเด็ก 12 ที่อยู่ข้างบนซ้ำอีกที
ครับ
จนเสียชีวิตครับ แล้วก็หลบหนีไปที่ชายหาดชะอำจนเจ้าหน้าที่เนี่ยตามจับกุมตัวไว้ได้โหดเหี้ยมมาก
อืม
อายุแค่15เท่านั้นนะครับในมุมของคุณแม่กันบ้างครับคุณแม่พอทราบข่าวเนี่ย
ครับ
ไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะมันพังหมดทุกอย่างอ่ะอยากจะตายตามลูกเลยนะคะ
นะคุณผู้ชมครับ คุณแม่เนี่ยไปดูศพของลูกชายแล้วก็ร้องไห้โฮออกมา
แต่รู้มาว่าเขาเคยทำกับคนอื่น
ทรุดลงกับพื้นเลยนะครับ
ก่อนเนี่ยหนูไม่เคยเห็นเขา
อืม
ตอนที่เห็นศพของลูกชาย
แบบมา กับลูกแต่เห็นเขาไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นอยู่
บรรยากาศค่อนข้างจะเศร้ามากๆเนี่ยครับ
อืม
ทุกคนต้องมาช่วยกันปลอบคุณแม่
ครับ
พอเจ้าหน้าที่เอาศพออกมาปุ๊บไปกอดศพของลูกเลย
อืม
แล้วแม่ก็เปิดใจให้กับทีมข่าวเราฟังเมื่อเช้านะครับว่าต้องเดินทางกลับไปที่สมุทรสงครามก่อนครับเพื่อที่จะไปเอาเอกสารในการรับศพลูกเพราะว่าบ้านเกิดอยู่ที่นั่น
อืม
คุณแม่มีอาชีพขายถั่วแล้วก็ขายพลุตรงริมชายหาดชะอำแม่บอกยังทำใจไม่ได้แน่นอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ลูกชายมีเพื่อน2คนมาชวนไปแถวแถวจุดเกิดเหตุชื่อว่านายลีโอกับนายพัฒน์ หลังจากนั้นคุณแม่เนี่ยโทรหาลูกนะครับเพื่อตามกลับบ้านแต่ปรากฏว่าเสียงปลายสายที่แม่ได้ยินเนี่ย
ครับ
มันมีเสียงของคนแปลกหน้าพูดเข้ามาบอกว่าทำไมวะเดี๋ยวซัดเลย
อื
แล้วสายก็
อืม
ม
ตัดไป
ค่ะ
โทรหาซ้ำก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าณตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆเพื่อนทั้งสองคน มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกชายหรือไม่
อืม
อืม
เพราะอยู่ในเหตุการณ์ ทำไมถึงไม่ถูกทำร้าย
อืม
หรือทำไมถึงไม่ช่วย
มันไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะมันพังหมดทุกอย่างอ่ะ
คุณแม่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ครับ
อยากจะตายตามลูกเลยนะมันไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะมันพังหมดทุกอย่างอ่ะอยากจะตายตามลูกเลยนะคะแต่รู้มาว่าเขาเคยทำกับคนอื่น รู้จักวงนั้นเขาบอกนะญาติเขาอะค่ะ อยากบอกว่าแม่รักมากแม่ขอโทษ แม่เคยบอกเราอย่าไปเล่นกับเขา
เลยนะครับไม่ขออโหสิกรรมให้กับคนก่อเหตุเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะเดินทางไปรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลชะอำนะครับก่อนที่จะไปจัดงานศพกันต่อที่บ้านเกิดจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
แม่รักมากเลย
ครับ
เป็นอีกหนึ่งคดีที่เราอ่านข่าวไปแล้วก็สะเทือนใจจริงๆคนก่อเหตุ
อืม
15 ปีเท่านั้น
ใช่ค่ะ สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ